ยันเรือนเรืองนะครับ ปิดท้ายที่กรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวครับ รวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือให้กับ
มุมน้ำเงินครับมุมน้ำเงินครับกรรมการหลงมุมครับ แม่ตกใจครับ โอ้โหอาจจะหลงทิศหลงทางครับมุมน้ำเงินนะครับมุมน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ
ยังไม่คุ้นเคย
ยังไม่คุ้น
ยังไม่คุ้นเคยนะคุ้นเคยแต่ในเวทีรังสิตยันเรือนเรืองนะครับ ปิดท้ายที่กรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวครับ รวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือให้กับ
มุมน้ำเงินครับมุมน้ำเงินครับกรรมการหลงมุมครับ แม่ตกใจครับ โอ้โหอาจจะหลงทิศหลงทางครับมุมน้ำเงินนะครับมุมน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ
ยังไม่คุ้นเคย
ยังไม่คุ้น
ยังไม่คุ้นเคยนะคุ้นเคยแต่ในเวทีรังสิตยันเรือนเรืองนะครับ ปิดท้ายที่กรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวครับ รวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือให้กับ
มุมน้ำเงินครับมุมน้ำเงินครับกรรมการหลงมุมครับ แม่ตกใจครับ โอ้โหอาจจะหลงทิศหลงทางครับมุมน้ำเงินนะครับมุมน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ
ยังไม่คุ้นเคย
ยังไม่คุ้น
ยังไม่คุ้นเคยนะคุ้นเคยแต่ในเวทีรังสิต